แล้วหลังผ่าตัดล่ะดร.เซปิงทอดทิ้งคุณพี่ไหม
ไม่เคยค่ะ
ดร.แชทไปตามรูปดูแลอาการอัปเดตมาหน่อยนะคะรำคาญไหม
รำคาญรำคาญรำคาญ
<laughs> ตอบได้ตรงมากผู้หญิงคนนี้รำคาญเธอก็บอกรำคาญ
ก็จากยูทูบอะค่ะ แล้วก็เคยดู ผลงานของ ท่านด็อกเตอร์ตั้งนานแล้วอะค่ะ แต่อันนี้เพิ่งคิดจะทำ ก็ อยากสวยเหมือนด็อกเตอร์ค่ะ ขอบคุณมากนะคะด็อกเตอร์ที่ให้ร่วมโครงการ
ก็คือคุณพี่เนี่ยแทบ ไม่แต่งหน้าเลยเพราะว่าแพ้เครื่องสำอาง
ใช่ค่ะ
วันนี้บอกขอทาแค่ลิปสติกแล้วก็เขียนคิ้วเท่านั้น
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
โอเคชีวิตเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วก็มีความสุขขึ้น
คือมั่นใจมากขึ้น
มั่นใจมากขึ้นแล้วก็กล้า
เพราะว่าคุณพี่หน้าสดแพ้เครื่องสำอางนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีความสุขมากขึ้น แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีความมั่นใจในการลงรูปลงในเฟซบุ๊กมากขึ้น
ซึ่งแต่ก่อนนี้ลงแล้วยอดไลค์น้อยต้องใช้แอป
เมื่อก่อนไม่ลงเลย
ไม่ลงเลย <laughs> แล้วเดี๋ยวนี้ลงเนี่ยใช้แอปหน่อยนึงไหม
<laughs> ก็ใช้นิดนึงจริงๆไม่ค่อยเล่นไงคะ
นิดนึงนิดนึงแหม ค่ะ
ตอนนี้ก็เล่นมากขึ้นไงคะ รู้สึกมั่นใจขึ้น
คือมั่นใจก็เลยกล้าเล่น Facebook นะคะ
ค่ะค่ะใช่ แฟนเขาก็จะ happy ขึ้น ลูกก็ happy ขึ้น
เหรอตอนก่อนมาเนี่ยเขาสนับสนุนกันไหมหรือเขาห้าม
ค่ะ <laughs>
หนีมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ นิดนึง
<laughs> นิดนึงผู้หญิงก็อย่างนี้แหละถ้าผู้ชายเขาปิดกั้นโอกาสเราเราก็ต้องหนีถ้าไม่หนีก็อดสวยโอเควันนี้คุณพี่มาโชว์หน้าสดนะคะทาแต่ลิปสติกกับเขียนคิ้ว
ค่ะ
ก็ทุกคนจะได้เห็นชัดมากขึ้นนะ
ค่ะ
โอเคดร.ก็ดีใจค่ะที่คุณพี่จะได้เป็นแบบอย่างให้กับผู้หญิงหลายๆคน ฝันไม่สลายเมื่อคุณพี่มายืนยันว่าข่าว
ค่ะใช่ค่ะ
ดูแล้วต้องพิจารณาดีๆ
ใช้วิจารณญาณเนาะในการชมข่าว เพราะข่าวจริงๆมันก็มี เหมือนคนเรามันมีสองด้านอะชีวิตคนเรามันต้องไม่ได้ดูด้านเดียว มันก็ต้องหาข้อมูลนะดูข่าวอะไรอย่างเงี้ย มันก็อย่าไปเชื่อทั้งหมด ถ้าเกิดเป็นถึงท่านด็อกเตอร์นะคะ ก็ อยากเป็นกำลังใจให้ ชีวิตมันก็ไม่ต้องมีอุปสรรคอะค่ะ ก็ขอให้สู้ๆเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
วันนี้ก็ต้องน้อมกราบในกุศลจิตที่คุณพี่ได้กรุณากับผู้หญิงคนไทยทั่วประเทศไทยและทั่วโลกค่ะ
ค่ะ
ขอให้ทุกคนไม่ตกเป็นเหยื่อศัลยกรรมเนาะคุณพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
เรามาถ่ายรูปกันว่าแต่วันนี้คุณพี่มายังไง
มาแท็กซี่
เดินทางมาแท็กซี่มาใครคะ
คนเดียวค่ะ
คนเดียวน่ารักที่สุดเลยคนนี้